ขนมปังเหลืออีกแล้ว เวลาเราเห็นใครบอกว่าทิ้งขนมปังแล้วเสียใจมากเลยค่ะ เรามีวิธีไม่เคยทำมาก่อนด้วย มันอร่อยจน imagine ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรก โอเค มาค่ะ ตอนแรกอ่ะ เวลาเรามีแบบนี้นะคะ เราต้องปอกเปลือกออกให้หมดก่อนนะคะ ไม่งั้นนะเปลือกมันจะแข็งเกินไปฮะ ก็ปอกเปลือกก่อนเลย แล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยใครอ่ะจะเสียดายนะคะ ไอตัวเปลือกอ่ะสามารถเอาไว้ปั่นนะคะ ปั่นแล้วใช้ใช้เป็นแบบเขาเรียกเบรดครัมอะค่ะ ใช้ใช้แบบชุบแป้งทอดได้เลยฮะ ปอกซาวร์โดว์เอาเปลือกออกนะฮะ จริงๆก็อยากจะทำอย่างอื่นน่ะ แต่ว่าทำเป็นอยู่อย่างเดียว <laughs> ทำกรูตองเนี่ยง่ายสุดแล้ว วันนี้อยากกินหวานนะคะ ก็คือใช้น้ำตาลมะพร้าวอันนึงนะคะ อีกอันนึงใช้เป็นน้ำผึ้ง จริงๆแล้วถ้าเราอยากกินเป็นเค็มนี้ก็คือสามารถใส่ตัวน้ำมันกับตัวชีสพาร์มาซานชีสได้นะคะ เวลาเพื่อนๆทำขนมปังนะคะ แล้วขนมปังเหลือๆเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะ ทิ้งคอมเมนต์มาได้นะคะ ปอกออกมาน้องจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะมันจะอบกรอบง่ายกว่านะคะ สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีเพราะว่าจะให้มันกรอบมันเหมือนเป็นการทอดนะคะ เราต้องมีน้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ได้เยอะมาก แล้วเสร็จแล้วคราวนี้ค่ะ อันนึงอ่ะถ้าเป็นหวาน เป็นหวานอันนึงเราจะใส่ ตัวเอ่อน้ำผึ้งนะคะ นี่นิดหน่อยให้พอเข้ากัน อีกอันนึงก็คือหวานอันนี้ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะโรยๆอืม แล้วก็เค็มเนี่ยเรามีแค่น้ำมันกับตัวพาร์มาซานชีสก็พอ ใส่ไปเลยจุกๆเพิ่มงาดำลงไปค่ะเอาให้คลุกให้ทั่วๆกันนะคะเดี๋ยวเราคลุกแล้ววางที่ถาดเลย อืม ไฟที่เราจะใช้นะคะเราจะเปิดเป็นไฟบนไฟล่างแล้วก็พัดลมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาก่อนนะคะพอเราอบไฟแรงนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอย่างเงี้ยผ่านไปสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีพอดูแล้วนะคะว่าหน้าขนมปังอ่ะเริ่มเกรียมแล้วนะคะแต่ว่าเราอ่ะยังต้องอบให้เขาแห้งดังนั้นเราจะลดไฟเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะแล้วก็อบต่อจนขนมปังอ่ะมันแห้งนะคะก็ยังมีพัดลมอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเราอบหลายๆชั้นก็ต้องสลับถาดกันนิดนึงอบจนกว่าจะกรอบอะค่ะ สิบถึงยี่สิบ นาทีอะค่ะแล้วแต่ความชื้นของตัวขนมปังเราอะค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นแบบเค็มก็ได้ จะทำเป็นแบบหวานก็ได้นะคะ ออกมาแล้วก็ อืม นะ ดีกว่า ดีกว่าแบบเอาขนมปังไปโยนทิ้ง